สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจเบิร์ดหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ เบเบิร์ด Channel นะครับผม ค่ำแล้วพี่น้องค่ำแล้ว สิ 5 โมงแล้วครับ ตอนนี้หัวหน้าก็มาถึงแล้วนะครับ แต่ว่า หัวหน้าหลับอยู่ครับคือสิเมื่อย หัวหน้าพักผ่อนอยู่นะครับ ตอนนี้เวทีจะเสร็จแล้วครับ หัวหน้าก็มาถึงแล้ว เห็นเพื่อนนอนอยู่ในรถมา เราก็จะไปดูหลังเวทีกันนะครับ นี่รถบัสก็จอดข้างนอกครับ มื้อนี้ก็สถานที่ทางหน้าเวทีก็แคบ หลังเวทีก็ พอดีครับผม วันนี้ เขาพาไปแห่อั่นบั้งไฟมาครับ เดี๋ยวจะพาดู บรรยากาศหลังเวทีนะครับ โอ้แม่ทำกับข้าวแล้ว แม่ทำกับข้าวแล้วครับ
FC แม่คือน่ารักแต่ขนาดทีมงานยังบ่ทันได้ฮู้เลยว่าลง
ป๊าด
ทำกล้วยบดชี
ใดก็เจ้า
ร้อยเอ็ดมา
นะลูก
วันนี้มีของ
แล้วจ้าแมนครับ FC คือหูแล้วแหมว่าวันที่16 อยู่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
หวานพร้อม กล้วยบวชชีพะนะ
อกหักเพราะบัญชี
ตลาดกินซ่าเป็นบอตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตป้า
กล้วยบวชชีห่มผ้าเหลืองนำบ่
FC หูก่อนเข้าอ่ะ
เอ้า
เขาคือโตข่าวใช่ไหม
จังหวะ
เป็นตาแซ่บให้พุ่นล่ะ
มาปัดเอฟซีตาฮักอีดีนะครับ27อุบลที่วัดผาสุการามคนล่าฝันครับอย่าลืมไปหาทีมงานเด้อ
พี่นนท์เรากำลัง
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ
มันไลฟ์สดครับ เดี๋ยว
อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกดไลค์ไว้นะครับ
จะพาดูพี่นนท์นะครับ
เป็นเพจของคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับครัวหมอลำใจเกินร้อยนะครับ มันมีโปรโมเตอร์มาพร้อมคุณพี่น้อง
ครัวบ้านตองหนึ่งนะครับ
ยโสธรมาแล้วป้าเสียดายหลายประคางงานยโสธรหมดแล้วเด้อพี่น้องบ่ได้
วันนี้แม่ทำทอดไข่ครับ ที่แม่ทอดไข่
แล้วฤดูกาลหน้า ในเบิ้งอยุอุบลครับวันที่27เด้อครับ
งามคือผู้ทอดน่ะค่ะไข่ค่ะ
มาพิษณุโลกมาแล้วครับพิษณุโลกบ้านบางนนท์มาแล้ว
อร่อยค่ะ
สะอ่อน
กทมจ้า
แล้วทอดไข่งามอีหลีครับ
ทำงานกันดูเด้อแม่รัฐเบานนท์นะ
เป็นตาแซ่บฮึ
จ้า
เพิ่นว่าบาดระวังอัน
โชเฟอร์รถบัสป้าที
ว่าพี่ นี่ครับคนนี้ครับ หลวงพี่นี่
ขยับรถให้หน่อย
หลวงพี่ให้ไปขยับรถ เอารถออกเนี่ย
จ้ะ
อะ
พาดูบรรยากาศหลังเวทีครับ
ระวังหัวหน้าหายเด้อแม่
อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์พระครับผม เต็นท์หัวหน้าครับ ครูต้อยก็จะมาจัดนะครับ ถ้าพี่วันไหนพี่อาร์ตมาสาย เมื่อใดแบบว่าพี่อาร์ตเพิ่นมาช้า ครูต้อยก็เป็นผู้จัดการแทนครับ โอ้วันนี้เรานอนอยู่ที่ศาลาครับ ศาลาข้างเวทีเลย อยากสิให้มีแบบนี้ซุมื้อเนาะ แต่ก็คือว่าล่ะครับชีวิตหมอลำ เราต้องเจอกับทุกอย่าง
สวัสดีค่ะ
บ่ได้ไปเต้นอันหมอลำนำเพิ่นเลย
ไม่ได้ไปค่ะ
ให้ไปเหรอ
ว่า
เป็นตามันอยู่เดะนี่ ไม่มีแม่นลักไปอยู่เด้อ
บอนอนค่ะ นอนมาแต่นอนในเตาอบ
ใครอยู่มีหม้องนอนบ่นี่ แดนเซอร์ใหม่นะคะ น้องเต้นผู้ชายนะ
โอ้ยาย แต่เก่าเลย แต่มีนิด แต่เสื้อใหม่แต่เก่า
อิหยังเกาะ
ได้เสื้อใหม่แต่เก่าแต่ก็เท่ากันแล้ว
เอาคือว่า แม่น อันนี้ก็แดนเซอร์มาใหม่นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็มาใหม่ครับ ปีหน้าคิดว่าสิอยู่บ่นี่
บรูค่ะ
อันนี้แดนเซอร์มาใหม่นะครับ
มาใหม่เหมือนกันค่ะ
แต่ว่า
ฮะ
แต่คือเก่า
พูด
จะมีผ้ามาป่ะ
แรงอยู่นะ
มาไม่เห็นหรอ
อันนี้ก็แดนเซอร์เก่านะครับ
อันนี้มาใหม่ค่ะ
ผู้เดียวสองหลอดหรือว่ามันบ่
แต่ก็ สองหลอด มันยังพออิ่มไหม
คือจังเป่าแคน
ฮะ
หลายๆหลอดคือจังแคน เอามาเรียก
อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้ ลังก็จะลงแล้วนะครับ รถขน รถอุปกรณ์การแสดงครับ คานไฟก็กำลังขึ้นนะครับ เจ้านายก็ได้เฮ็ดฉากแล้วครับผม อันนี้ก็จะเป็นแผนกลงลังครับ ของเรามาแล้ว เบิ่งหน้าเวทีครับผม รู้สึกว่าหน้าเวทีก็ แอบแคบอยู่นิดนึง เดี๋ยวแดนเซอร์เราตื่นเราก็จะมาเอาลังนะครับ ทุกคนต้องเข้าหลังเวทีก่อน5 โมงเย็นนะครับ ถ้าสั่นเพิ่นสิปิดสังกะสีต้องได้ปิดเวทีเขาครับ น่ารัก แต่ว่าเมื่อคืนนี้งาน พระเอกบูธจักรพันธ์ครับ หรือว่านาคบูธ เล่นไฟงามงาม เมื่อคืน ทั้งไฟทั้งแสงทั้งสีเสียง คืองามบักคักพี่น้องเมื่อคืนนี้ ดูจากไลฟ์สดแล้วคือ สวยมาก วันนี้เราเล่นอยู่ที่ กาฬสินธุ์นะครับ เล่นอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ สอดแจ้งพร้อมพี่น้องมื้อนี้ สอดแจ้งครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เบิร์ดด้วยนะครับ เบิ่งเขามีระบบไฮดรอลิกก็ เพื่อความไวนะครับ ก็จะมีระบบกดแล้วมันก็สิไหลลื่นลงมา เอากดลงอีกแล้วก็กดขึ้นอีกแล้วก็ กดขึ้นกดลงอยู่นี่นะครับ ก็จะมีเป็นแผนกแผนกไปนะครับ